การปล่อย ให้จินมีอิสระ น่าจะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด กระดาษแผ่นหนึ่งแลกกับกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ยังไงมันก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเจอค่ะ ก็เขาเรียกว่าอะไรทำงานทุกวันก็พยายามตั้งสติแล้วก็ ทำทุกอย่างให้ดีในทุกๆวันแล้วก็เชื่อว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปจริงๆกวนใจหนิงเหรอคะมันก็คงเป็นความรู้สึกของหนิงเองแหละแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ยังไงมันก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเจอค่ะ ก็จริงๆตามที่หนิงสัมภาษณ์ไปนะคะว่าหนิงขออนุญาตใช้คำนี้ดีกว่าหนิงว่าน่าจะมันก็คือเป็นข้อตกลงกันนั่นแหละเรียกได้ว่ากระดาษแผ่นหนึ่งแลกกับกระดาษอีกแผ่นหนึ่งเพื่อ ให้จินเป็น อิสระณวันนั้น มันก็คือหลายหลายล้านความรู้สึกที่มันอยู่ในใจอะเนาะจะปฏิเสธว่าไม่โกรธก็คงไม่ใช่มันเยอะแยะมากมายที่แบบหลายๆคำถามจากคนที่รักแล้วก็เป็นห่วงเราถามเข้ามาเยอะแยะมากมายมันก็มีหลายๆสิ่งที่มันอยู่ในใจแล้วก็อยากจะอธิบายอยากจะพูดไปแต่มันก็ไม่มีความจำเป็นมันเป็นความรู้สึกที่จะว่าแย่มันก็คงเป็นแบบนั้นก็อย่างที่หนิงบอก ไปอะนะคะว่าด้วยปัญหาทั้งหมดที่ทุกครั้งที่หนิงเจอพี่ๆหนิงก็จะ ขอเวลาทุกคนว่าเดี๋ยวหนิงยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัด ให้ใครหนิงขออนุญาตใช้เวลาในการเคลียร์หลังบ้านของหนิงก่อนแล้วก็หนิงก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแต่มันก็ไม่ได้จนมันยื้อกันจนถึงที่สุดแล้วเมื่อมันไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้ก็ต้องปล่อยณวันนั้นหนิงคิดแค่ว่าในมุมของคนที่เป็นแม่การปล่อย ให้จินมีอิสระ น่าจะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวหนิงแล้วก็ ตัวลูกหนิงค่ะก็อย่างที่บอกพยายามยื้อแต่ว่ายื้อแล้วถ้าไม่สำเร็จก็ต้องปล่อยค่ะเราก็เรียนรู้จากประสบการณ์หลายๆอย่างว่าพอเวลามันมีปัญหา หลายๆอย่างเกิดขึ้นเราก็จะพยายามสอนลูกเราว่าทุกๆปัญหาไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วเราก็พยายามทำปัญหาตรงเนี้ย ที่มันดูเป็นปัญหาใหญ่มากให้มันกลายเป็นเรื่องเล็กๆถ้าเราทำปัญหาให้มันเป็นเรื่องเล็กๆเราสร้างความสุขในทุกๆวันให้ลูกเราและให้มองว่าทุกๆปัญหาที่ผ่านเข้ามามันเป็นเรื่องเล็กแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเพราะทุกๆคนก็เจอเหมือนกัน เราอะโชคดีที่เราเจอหลายๆปัญหาก่อนคนอื่นแปลว่าโตขึ้นไปเราก็จะแข็งแกร่ง มากขึ้นกว่าคนอื่น ก็จะสอนน้องแบบนี้ ในเรื่องของข้อตกลงอะค่ะ หนิงขออนุญาตจริงๆว่าขอให้มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวหนิงเนอะเอาจริงๆวันเนี้ย พี่ๆถามหนิงทุกคนมีคำถามและหนิงเชื่อว่าคนที่ดูก็มีคำถามหนิงก็อยากจะบอกทุกคนให้หมดไป แต่ สิ่งที่หนิงไม่พูดหนิงถือว่านี่คือสิ่งที่หนิงทำดีที่สุดแล้ว เพราะอย่างที่หนิงบอกค่ะว่าข้อตกลงนั้นมันก็คือสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับนิรินทร์ ไม่มีอะไรสำหรับหนิงเลยนะวันนี้ เรียกร้องทุกอย่างก็เพื่อแค่ ลูกเท่านั้นและยอมที่จะเซ็นกระดาษใบนั้นให้ ก็เพื่อ ให้ลูกได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขแล้วตัวหนิงเองก็จะได้ให้ตัวหนิงเองได้ใช้ชีวิตที่ move on ต่อไปให้มีความสุขหนิงมีความสุขลูกหนิงก็จะมีความสุขบางครั้งการที่เรายอมรับอะไรไม่ได้แต่ถ้าเรายอมเพื่อให้มันจบหนิงว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่มันก็จะได้รีบๆจบไม่คาราคาซังแล้วหนิงก็จะได้ เดินหน้าต่อไปซึ่ง จริงๆมันจบไปแล้วไงพี่นึกออกใช่ป่ะมันจบไปหลายเดือนแล้วหนิงพยายาม control สื่อ control ทุกอย่างให้มันแบบจบไปสวยๆแล้วหนิงไม่คิดว่าเรื่องมันจะกลับมาผุดอีกจากการที่ไม่ทำตามข้อตกลงแค่นั้นเองซึ่งหนิงก็อึดอัดใจมากๆจริงๆพี่ๆที่ผ่านมาหนิงก็แบบ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณจริงๆที่ บางวันงานอีเวนต์ทุกคนก็ไปตั้งกล้องรอแล้วหนิงก็หนี ล่าสุดเนอะแล้วทุกคนก็ไม่ได้ข่าวโทรมาหนิงก็ไม่รับ แต่หนิงก็จะพยายามอธิบายให้ทุกคนฟังทุกคนก็เข้าใจแล้วก็เข้าใจว่าที่วันนี้ทุกคนมาที่นี่เพราะข่าวมันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วหนิงก็จำเป็นที่จะต้องตอบ ค่ะ